สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook มาร์คไทบ้านนะครับ วันนี้ก็พบกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมมาร์คไทบ้านเองครับ เช้านี้นะครับ ผมมีเวลาว่าง1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็เวลา7 โมงแล้วนะครับแดดออกแล้ว ผมมีเวลาว่างถึงแค่8 โมงนะครับ พอดีว่า เมื่อวานนะครับมีคนมาบอกว่ามีนกเสียงดีอยู่ทางขึ้น บ้านหนองจิกนะครับติดกับบ้านผม ติดกับหมู่บ้านผมห่างกันจากบ้านผม3 กิโลนะครับ ว่ามีนกเสียงดีตัวหนึ่งเขาถูกใจนะครับเป็นพารุ่นใหญ่นะครับ เขาเลยลองเอานกพะเนียดไปต่อแต่ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรู้นะครับไม่เข้า ทีนี้เขาเลยว่า มีรอย เอานกดินไปปักต่อนะครับคือ จะเป็นคนเขาเคยไปกับผมนะครับคนนี้ เขาเลยรู้ว่ารอยปักแบบไหนเป็นนกดินนะครับคือรอยทำก้อนไว้ให้นกดินกระโดดนะครับผมก็เลย แปลกใจว่าถ้าเขาเอานกดินมาต่อไม่ได้แล้วนกผมจะทำได้ไหมนะครับทีนี้เมื่อเช้าเขาเลยมาบอกว่า มันยังอยู่นะครับเขาได้ยิน ผมก็เลยจะออกไปลองดูสักหน่อยนะครับตอนนี้ก็เอาเจ้าดอลลาร์เข้ากล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเข้ากล่องเรียบร้อยนะครับเจ้าดอลลาร์ เช้านี้จะเอาเป็นดอลลาร์ไปลองนะครับคุณเดชรอสั่งกาวมาถึงก่อนนะครับ เอาดอลลาร์ตัวเดิมครับผมยังมั่นใจในฝีมือของเจ้าดอลลาร์นะครับว่าทำได้ผมยังมั่นใจอยู่นะครับเลยจะเอาดอลลาร์ไปลองนะครับก็ไม่ได้ถ่ายตอนจับเข้ากล่องให้ดูนะครับเพราะว่าเวลาเร่งรีบนะครับ1 ชั่วโมงก็ไปครับผม โอเคครับยังไงก็ไปลุ้นไปร่วมเชียร์ด้วยกันนะครับว่าจะทำได้ไหมนกคนอื่นทำไม่ได้นะครับไม่รู้ว่านกผมจะทำได้ไหมนะครับคลิปนี้ก็ขอบอกก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับไปรับชมร่วมกันเลยครับไปครับ ไปกันเลยครับผมเอาวันนี้เอาดีมไปนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมครับทุกท่านไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ทางขึ้นวัดหนองจิกแล้วนะครับ ตรงที่เขาบอกหมาย มาจอดดูมีตัวเดียวนะครับขันฝั่งนู้นแต่ว่าเป็นเสียงเล็กเสียงไม่เพราะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองโทรถาม เซียนใหญ่ดูก่อนนะครับ ว่าอยู่บริเวณไหนยังไงนะครับทุกท่านเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ ก็เซียนใหญ่ได้บอกว่า มันอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ ลองฟังดูดีๆ เข้าไปในข้างทางนะครับ มันเลยมีซอยตรงนี้ครับ ซอยหนึ่ง นี่ครับทุกท่าน ผมจะลองเข้าไปฟังนะครับ เขาบอกว่า เสียงตัวนี้มันจะแปลกกว่าตัวอื่นนะครับ คือเสียงมันจะเหนือกว่าตัวอื่น เสียงดีกว่า เป็นเสียงกลาง เขาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงครูก็คือครูทนๆนะครับ ครูนานมาก เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปฟังกันนะครับ จะได้รู้ว่าหมายไหนยังไงนะครับ เพราะว่าผมมาแบบไม่รู้หมายนะครับ มีเวลาจำกัดด้วยนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เซียนใหญ่บอกว่า เข้ามามีซอยก็ มีซอยตรงไปแล้วก็มีทางเลี้ยวให้เลี้ยวนะครับ ก็น่าจะเป็นซอยนี้แหละครับ ไม่น่าจะผิดพลาด รอฟังเสียงก่อนนะครับ สักครู่ เอ้า นั่นไงครับ น่าจะใช่ครับตัวนี้ เสียงกลางนะครับ ตัวนี้ เสียงกลางเป็นเสียงที่เพราะเสียงใสใสจริงๆครับตัวนี้ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงครูนะครับ โอเคครับ เราจะไปลองกันเลยนะครับ น่าจะตัวนี้แหละครับ ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับ เพราะว่า ตามที่เขาบอกมานะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เสียงเหนือกว่าตัวอื่นก็ตัวนี้แหละครับ เสียงคนละชั้นเลยนะครับ กับ นกแบบนกป่าทั่วไปนะครับ เสียงเหนือจริงๆครับ เสียงใสมาก ตอนนี้เราก็ข้ามรั้วนี้มานะครับ นั่นครับ ตอนนี้บินไปขันฝั่งนู้นนะครับ แล้วผมคิดว่าหมายนี้น่าจะเหมาะนะครับ ตรงมีต้นมะพร้าว เพราะว่ามันน่าจะตีตะไลขึ้นมาแล้วมาจับต้นมะพร้าวแล้วล่อนลงหานกต่อนะครับ เดี๋ยวเรา จะเดินไปดูตรงต้นมะพร้าวนะครับ ว่ามีหมายยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะครับทุกท่าน ดูครับทุกท่าน อะไรกันครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับก้อนที่สงสัยก้อนที่ เซียนใหญ่บอกนะครับ ว่ามีคนมาต่อมีจริง ๆ ครับ ดูครับ รอยต่อดินนะครับนี่ นี่ครับเขาเลือกหมายได้ถูกมากนะครับ ถูกใจผมมากเลยหมายนี้ ต้นมะพร้าวอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นเดียว แล้วเขามาใส่ตรงนี้นะครับ ถูกใจผมมากครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตไม่เปลี่ยนหมายนะครับ ขอใส่เป็นซ้ำรอยเขาเลยนะครับ วัดชั้นนกต่อไปเลย นกเขาทำไม่ได้นกผมจะทำได้ไหมนะครับ <laughs> ลองวัดชั้นกันไปเลยนะครับรอยกิ่งไม้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ที่เอามาอ้อม น่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะครับ ผมว่า โอเคครับเราจะวัดชั้นนกต่อไปเลยนะครับแล้วผมจะปักคลื่นกันเลยนะครับก็ทุกท่านอย่าว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้มีเวลาจำกัดด้วยนะครับแล้วก็ หมายนี้ก็ถูกใจผมอยู่แล้วนะครับขอใส่เป็นที่เขาเลยนะครับ ขอใส่ซ้ำกันวัดชั้นนกต่อไปเลยนะครับ นกเขาทำไม่ได้นกผมจะทำได้ไหมนะครับวันนี้ก็เจ้าดอลลาร์ตัวเดิมนะครับโอเคครับไปปักขึ้นกันเลยครับ
พื้นนาของน้องสาวได้ยินข่าวว่านกเขามีตรงใจพี่วางแต่ขาดนางมาร่วมชีวิตนกเขาละพี่ขันดีหน้าน้องเขามีและเห็นเนินสีทองนกเขาละพี่ขันดีหน้าน้องเขามีและเห็นเนินสี ทอง
โอเคครับคลิปนี้ผมมาร์คไทบ้านจะมาบอกสูตรลับนะครับสำหรับผม แต่ไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นใช้ยังไงนะครับวิธีการปักคลื่นนะครับ หลักแรกให้แทงไปข้างหน้านะครับเราจะปักแค่นี้นะครับเป็นรอยเป็นแค่ที่ผมขีดนี่ข้างหลังเราจะเอาใบไม้อ้อมนะครับคืออ้อมไว้เลยพวกต้นหญ้าต้นอะไรหลักที่สองเอียงข้างครับ พอหลักที่สาม ออกตรงเหมือนเดิมนะครับ หลักที่สี่เอียงข้างครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดคลื่นนะครับ ผมใช้ชุดเดียวนะครับคลื่น ทุกท่านครับตอนนี้นกป่าก็ขึ้นตีตะไลไปข้างหลังแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกไหมนะครับ ต้อง ลองวัดดูนะครับว่านกต่อจะเรียกกลับมาได้ไหมนะครับ ทุกท่านครับเมื่อกี้นี้ผมไปย้อนดูคลิปที่ผมสอนปักคลื่นนะครับเมื่อกี้นี้พอดีมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นคลื่นที่ผมปัก เดี๋ยวยังไงถ้าทุกท่านอยากรู้สูตรของผมว่าปักยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผม จะมาสอนวิธีการปักคลื่นในแบบของผมนะครับ ก็รอดูนะครับว่าเจ้าดอลล่าร์นกต่อของผมจะเรียกนกป่ากลับมาได้ไหมนะครับ จะทำได้หรือเปล่านกคนอื่นทำไม่ได้นกเราจะทำได้ไหมนะครับยังไงก็อย่าลืมร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับผมนะครับดูไปพร้อมๆกันครับทุกท่าน
ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณคู่เมืองคู่บ้านสืบสานกันต่อไป เสียงเล็กใหญ่แบบไหนที่ชื่นชมชอบน้ำเสียงคารมเอาที่สบายใจ นกเสียงดีเมียเสียงดังก็ไม่ไหวนกไม่ขันวันใดเมียก็บ่นกันทุกที
ดอลลาร์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเช้านี้หลังจากแห้วมาหลายวันแล้ว นี่ครับลูกรักผม พอดีว่าคลื่นพันขาดอลลาร์นะครับเนี่ยทุกท่าน คลื่นพันขาดอลลาร์นะครับดอลลาร์ไม่อาจจะไม่คูลแล้วนะครับเพราะว่าตกใจ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับแค่ทำได้ผมก็ประทับใจแล้วลูกรักผม ไม่รู้ว่าจะคูลไหมนะครับวันนี้เอาดอลลาร์เอา โอ้แต่ก็ยังสู้อยู่นะครับดอลลาร์คูสักชุดสิลูก <laughs> ไม่คูครับตีอย่างเดียวเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าหมาน แล้วครับเช้านี้เจ้าดอลลาร์หลังจากแห้วมาหลายวัน นี่ครับเช้านี้สำเร็จครับ นกน่าจะเป็นตัวหมายนะครับตัวที่ว่ามีคนใหญ่ชี้หมายมาว่าเสียงแบบนี้นะครับเสียงกลาง เร่งคารมนะครับก็ได้แล้วนะครับตัวนี้ ที่เด็ดเลยครับ เจ้าดอลลาร์ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับแต่ว่า คลื่นพันนะครับ พันกับเชือกดอลลาร์ดอลลาร์เลยตกใจนะครับเพราะว่า ผม ไม่รู้ด้วยนะครับ ว่านกติดตัวไหนเพราะว่านกตัวนี้นะ ตอนที่ติดมันไม่ดิ้นนะครับ ทุกท่านติดแล้วแบบมันไม่บินขึ้นนะครับ ผมก็นั่งอยู่ตรงนู้นมองเห็นดอลลาร์อยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่านกติดนะครับ ผมเลยไม่มา เพราะว่าอีกตัวหนึ่งก็ยังขันอยู่ยอดไม้นี้ ยอดต้นมะพร้าว ผมก็เลยไม่มานะครับ แต่ว่า ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าดอลลาร์ทำได้ครับเช้านี้ หลังจากแห้วมานานเอาดอลลาร์เอาดอลลาร์เอา ดอลลาร์ก็ตกใจนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ ดูครับพันโหดขนาดไหนครับ เดี๋ยวไม่แน่ครับ วันนี้อาจจะได้ทำคลิป สอนวิธีการแก้คลื่นให้ชมนะครับ โอเคครับ ก็มาแล้วครับ เช้านี้หลังจากมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ ออกวันละชั่วโมงก็ดีแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องรีบเก็บนกกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่า คนทางบ้านโทรตามแล้วนะครับ มีเวลาแค่1 ชั่วโมงก็จัดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ2 โมงเช้านะครับ ผมออกมาประมาณ1 โมงเช้าแดดก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ หมายนี้ก็ นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นถนน บ้านน้องขามบ้านน้องจิกนะครับ ฝั่งนี้เป็นถนนบ้านน้องจิกบ้านมาสุกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอานกเก็บนกใส่ถุงเฉลยกันก่อนนะครับ รู้แต่ว่าดอลลาร์ทำได้แล้วครับ เช้านี้
พื้นนาของน้องสาวได้ยินข่าวว่านกเขามีตรงใจพี่วางแต่ขาดนางมาร่วมชีวิตนกเขาและพี่ขันดีหน้าน้องเขามีและเห็นเนินสีทองนกเขาและพี่ขันดีหน้าน้องเขามีและเห็นเนินสี ทอง นกเขาพี่ขยันหาคู่ให้มันได้เกี่ยวดอง
นี่ก็ขึ้นนะครับ เราจะยังไม่แก้นะครับ เราจะพันใส่กระเป๋าไปเลยเพราะว่ามีเวลาเร่งรีบนะครับ ดอลลาร์จัดให้ครับวันนี้ ไม่ทำให้ผิดหวังครับลูกรัก โอเคครับทุกท่านคลิปนี้ก็อาจจะรีบปิดคลิปหน่อยนะครับไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่า ผมต้องรีบไปทำงานต่อนะครับ ฝากถึงคนที่บอกว่าดอลลาร์หมดหมานแล้วดอลลาร์ไม่เก่งด้วยนะครับให้ท่านดูคลิปที่ต่อได้ด้วยนะครับไม่ใช่ดูคลิปที่ผิดหวังนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับนกผมไม่เก่งหรอกครับแต่ว่าพอทำงานได้อยู่นะครับนกตัวนี้เจ้าดอลลาร์นะครับตัวรักของผมเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเดินไปรถแล้วนะครับจะได้ไปปิดคลิปอยู่รถนะครับทุกท่าน นู่นครับไม่รู้ว่าทุกท่านได้ยินไหมนะครับอยู่นู่นนะครับหนึ่งตัว นู่นนะครับตรงต้นไม้ตายนะครับขันมาหนึ่งตัวนะครับ สงสัยต้องได้มาต่ออีกนะครับหมายนี้ นี่นะครับตอนนั้นนกมันมาเป็นคู่นะครับอีกตัวหนึ่งจับอยู่อู่นี้นะครับ ไม่ยอมลง โอเคครับ ก็จะได้เดินไปรถกันนะครับรถก็จอดอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับไกลๆอยู่ครับ ประทับใจมากครับวันนี้ทุกท่าน ดอลลาร์ก็ทำสำเร็จแล้วนะครับตั้งแต่ผมหายป่วยมา ได้เป็นแต้มที่2แล้วครับเฉลยนี้ แต่ว่าเจ้าของมีเวลาเร่งรีบนะครับออกวันละชั่วโมงก็เอาครับ7 โมงถึง8 โมงนะครับผม มีเวลาแค่นี้ครับผมต้องทำงานต้องเรียนด้วยนะครับ มันหลายอย่างนะครับแต่ว่าผมก็อยากทำคลิป แล้วก็รักการต่อนกเขาด้วยนะครับมันขาดไม่ได้ครับ ก็มาถึงรถแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ดอลลาร์ไม่ทำให้ผิดหวังครับวันนี้ ประทับใจสุดๆนะครับ ประทับใจทุกผลงานนะครับเจ้าดอลลาร์ เพราะว่าสังเกตดูดีๆนะครับตอนแรกนกป่าเข้ามันจะเรียกแบบแข็งๆนะครับเหมือนคน ถ้าเป็นคนก็จะแบบว่าตัวเองเก่งอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาไม่สู้มันจะ อ่อนลงนะครับคือแบบทำให้คล้ายกับตัวเองจะสู้เขาไม่ได้แบบนี้นะครับ มันเป็นสเต็ปของดอลลาร์นะครับผมประทับใจในตัวมันมาก โอเคครับเช้านี้ก็จัดมา1แต้ม ผมเองก็จำไม่ได้นะครับว่าเป็นเฉลยที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ เพราะว่ามันหลายเฉลยแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูดอลลาร์ครับ หลังจาก โดนเชือกโดนคลื่นพันนะครับ นี่นะครับก็ยังอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวถ้าวันนี้มีเวลาผมจะทำคลิปแก้คลื่นให้ดูด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะลงวันนี้เลยนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ ผมจะลงวันนี้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาตัดคลิปนะครับแต่ว่า ต้องมีอยู่แล้วครับได้ลงวันนี้แหละครับ โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับผลงานเช้านี้ของเจ้าดอลลาร์ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาร์คไทบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อไปด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามฟาร์มนกเขาใหญ่ผมด้วยนะครับมีสายต่อดินต่อพเนียดต่อกิ่งแน่นอนนะครับ โอเคครับชื่อว่าพงพิสุทธิ์ฟาร์มนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเช้านี้หนึ่งเฉลยเจ้าดอลลาร์คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเช้านี้